สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับช่องมอมอมเล่คลิปนี้เราก็ยังมาดูถึงเรื่องราวดีๆ ที่นักตบต่างชาติที่ได้กำลังทยอยเข้าสู่ประเทศไทยของเราที่ได้เป็นเจ้าภาพ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม อีกแล้วครับ ล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักของสาวๆอิตาลีที่ได้มีการไปเที่ยวในวัดชมความสวยงามต่างๆ แล้วก็ใส่ผ้าถุงที่เห็นแล้วน่ารักสุดๆไปเลยสำหรับนักตบสาวอิตาลีที่เดินทางมาถึงก่อนประเทศอื่นๆก็ออกมาเที่ยวชมความสวยงามของเมืองไทยกรุงเทพมหานครของเราครับ แล้วล่าสุดก็มีโมเมนต์ที่น่าประทับใจเกิดขึ้น ที่นักตบต่างชาติรู้สึกดีกันตามๆไปอย่างแน่นอนครับ ชาวไทยของเราถือว่าเป็นเจ้าภาพที่ดีงามมากๆเลยครับ เมื่อนักตบสาวชาวอิตาลีหรือว่าจะเป็นชาติไหนก็ตาม มีการโพสต์อยู่ในประเทศไทย แฟนๆชาวไทยวอลเลย์บอลไทยก็จะเข้าไปคอมเมนต์ ต้อนรับทีมต่างชาติกันทุกชาติเลยครับ ที่เข้ามาเล่นในประเทศไทย น่าประทับใจมากๆครับ